สวัสดีครับ อยู่กับช่องบักเด็จ channel ครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับปลาหางนกยูงนะครับผม นี่คือคอก นี่หูช้าง red tail นะครับ นี่แต่ก่อนมันเยอะนะครับแต่ผมแยกไปแล้วนะครับ ผมแยกออกแล้ว อ่าแยกลูกก่อนไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่นี่ก็จะเป็น นี่อะไรวะ full red นะครับเออนี่ full red full red เออ full red อันนี้แม่มัน ลูกผมก็แยกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟูโกนะครับฟูโก ลูกผมก็แยกออกไปแล้ว แต่ล็อตสองก็ออกมาอีกแล้วนะครับ ลูกนี่เห็นอยู่นู่นนะเยอะอยู่นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ล็อตที่สองนะครับรอบสองนะครับ ของฟูโกครับนี่นี่ ผมแยกเอาไว้นะครับฟูโกรอบแรกครับนี่ ฟูโกรอบแรกนะครับ ผมย้ายมาใส่กระมังนี้นะครับ นี่ ก็กำลังจะโตนะครับกำลังจะโต นี่ อืม เดี๋ยวครับอืม ส่วน full red นะครับ มันได้ไม่เยอะนะครับ แต่เริ่มโตแล้วนะครับ นี่ แต่ก่อนพอเอาใส่ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แต่มันน้อย ผมก็เลยเอามาใส่เนี่ย <laughs> ประดิษฐ์เองครับ เอาตะกร้าผลไม้มาแล้วก็เอา อีถุงพลาสติกคลุมอีกทีนะครับ เพราะมันไม่ได้เยอะนะครับ นี่ สีก็เริ่มเห็นชัดนะครับ นี่ ผมจะเอาไว้เป็น ไอ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเพราะมันมีน้อย อันนี้จะ ปุ๊บคอกฟิวเจอร์บอร์ดนี่ครับ จะเป็นพวก ไอ หูช้างโมเสสนะครับ แล้วก็ หูช้าง red tail นะครับพอเอามารวมกันนะครับ ผมเยอะนะครับ ผมเอามาจากโอ่งนะครับโอ่งด้วยนะครับ ในโอ่งนะครับ ก็ในกระมังนะครับ นี่ดูครับ เยอะมากครับ สีก็เริ่มแดงๆเริ่มจะเข้าเริ่มจะมาแล้ว เริ่มโตแล้วนะครับ เห็นครับ ผมผสมกันเลยนะครับ ไม่มีกระมังใส่นะผมก็ โมเสส หูช้างโมเสสกับหูช้าง red tail ครับก็ผสมกันเลย นี่ได้เยอะได้ลูกเยอะมากเลยนะครับดูดู ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ <coughs> ผมแยกมานะครับล็อตแรกนะครับเนี่ย นี่เต็มเลยทั่วเลยนะครับ ดูนะครับ วิ่งให้ว่อนเลยนะครับ อืม นี่ ประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับหางนกยูง เสียดายครับ อืม ฟูลเลสนะครับได้น้อยเกินนะครับ ได้น้อยมากเลย ออกลูกยากมากเลย สู้ฟูโกไม่ได้นะครับออกมาล็อตสองแล้วลูกมัน ทุกตัวครับทุกตัวผมไม่ได้ใส่ออกซิเจนเลยนะครับไม่ใส่ ออกซิเจนให้มันเลยนะครับปล่อยอย่างนี้เลี้ยงอย่างนี้เลยเลี้ยงธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ อืมมันก็มีตายบ้างครับแต่มันตายไม่เยอะนะครับน้อยส่วนมากตายน้อยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ให้อยู่นะครับผม นี่ เออ อืม เออ อีกตัวหนึ่งครับเป็นแบบ เป็นพันธุ์ธรรมดานะครับปลาหางนกยูงพันธุ์ธรรมดา <laughs> ผมเขาแถมให้นะครับผมไปซื้อแม่มัน แต่เขาแถมให้ตั้งนานแล้วแหละ จนแบบ ตอนนี้ออกสีหมดแล้วนะครับ ออกสีหมดแล้วเออก็ สวยเหมือนกันนะครับ เนี่ย <laughs> นี่ หางแดงๆ เป็นพันธุ์ธรรมดาครับพันธุ์บ้านๆเรานี่ครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ